สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ นิวหวังว่าเพื่อนๆทุกคน จะสบายดี กันนะคะ อย่างเป็นที่ทราบกันตอนนี้สวีเดน จำนวนยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น สองเท่าเป็น double เลยนะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกัน นะคะ ตอนนี้นิวรอเวลา ที่จะเริ่มทำงานช่วง 9 โมงเช้าค่ะ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ 8 โมง 41 นาทีค่ะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 10 11 นาทีนะคะ ก่อนเริ่มทำงาน นิวก็จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่นิวค่อนข้างที่จะ ยังไงอะตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตรงที่ว่า เป็นครั้งแรกที่คุณน้ำรินนะคะ จะไป นอนค้างบ้านเพื่อนค่ะ ตลอด 9 ปีที่ ดูแลคุณเธอมานะคะ ครั้งนี้ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่คุณเธอจะขอไปนอนบ้านเพื่อนเนาะ ซึ่งคุณเธอก็ตื่นเต้น นิวเองก็ตื่นเต้น แต่ว่าเขาก็อยากฝึก ลองไปนอนบ้านเพื่อนดู ลองนอนค้างบ้านเพื่อนดูนะคะเขาจะไปวันนี้ หลัง เลิกเรียนค่ะ แล้วก็อยู่ยาวจนถึงเย็นวันเสาร์ก็คือพรุ่งนี้นะคะ แล้วนิวก็จะขับรถไปรับเขานะคะ ซึ่ง บอกเลยว่าเมื่อคืนนิวนอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะว่าห่วงเนาะในหัวอกของคนเป็นแม่นิวว่าทุกท่านคุณแม่ทุกท่านก็คงจะ เข้าใจความรู้สึกนี้เนาะแต่มันอาจจะ มันก็แล้วแต่เนาะบางคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะชิวๆเนาะแต่ว่า บางกลุ่มนิวก็เชื่อว่าบาง คุณแม่บางกลุ่มบางท่านก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกับนิวว่าเอ้ยเป็นครั้งแรกที่ลูกเราจะไปนอนค้างบ้านเพื่อน คือกังวล108อะซึ่งเป็นความกังวลที่เรา มโนขึ้นมาเองค่ะว่าลูกเราจะอย่างนั้นลูกเราจะทานอาหารได้ไหมจะปรับตัวได้ไหมจะนอนได้ไหมกลิ่นผ้าห่ม ที่นอนจะเป็นยังไงคือแบบมันคิดไปหมดซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรามโนแล้วก็ไร้สาระขึ้นมาเองนะคะแบบว่ามโนสร้างความคิดความกังวลขึ้นมาเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นิวก็คุยกับซีเจซีเจเขาก็เตือนนิวว่าคุณกังวลได้แต่คุณอย่าเอาความกังวลนี้ไป ทำให้ลูกรู้สึกว่าเราถ่วงเขาซึ่งจากที่ดูน้ำหนึ่งเขาก็มีความกังวลอยู่บ้างแต่ว่าเขาก็แบบว่ายังไงอะนิ่งค่ะคือเขาก็อยากที่จะฝึกฝนตัวเองเราก็พยายามให้กำลังใจเขาแล้วก็ส่งเสริมในความกล้าของเขานะคะนิวก็เลย พอนิวมีความกังวลอะไรเนี่ยนิวก็จะแอบมาคุยกับซีเจ โดยที่ไม่ให้คุณน้ำรินเขารู้สึกว่าเรามีความกังวลอยู่ ต่อหน้าคุณเธอนิวก็จะปกติก็คือจะแบบเป็นยังไงรู้สึกยังไง วันนี้คงต้องสนุกนะหรือวันนี้คงจะสนุกสำหรับน้ำรินมากเลย ว่าจะต้องไปนอนบ้านเพื่อนเป็นอะไรที่ใหม่ๆตื่นเต้นเราก็พูดให้กำลังใจเขานะคะ ซึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็บอกน้ำรินว่า ถึงหนูไปนอน ที่ถึงหนู เดินทางไปบ้านเพื่อนแล้วหนูเกิดรู้สึกกลับใจกระทันหันหรืออะไรก็แล้วแต่มีความรู้สึกกังวลก่อนจะเข้านอนหนูโทรหาแม่ได้ตลอดโทรหาคุณพ่อได้ตลอดเวลาเราก็พูดให้กำลังใจเขาแต่ก็ไม่ได้ไปตัด สร้างความกังวลสร้างความประหม่าว่าไปนอนแล้วห้ามกลับมานะไปนอนต้องนอนยาวนะ คือมันก็ไม่กดดันอะไรทั้งนั้นเลยเหมือนให้ความ เป็น ฟรีดอมในการ ในความรู้สึกของเขานะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงเขาจะกลับใจจะอยู่หรือจะกลับให้เราไปรับ ตอนเที่ยงคืนอะไรก็แล้วแต่เราก็บอกเขาว่าไม่มีปัญหาแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าระยะทางที่แม่กับพ่อจะต้องไปรับหนูเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีหนูก็ต้องรอแม่ถ้าเกิดหนูเกิดเปลี่ยนใจแต่ถ้าหนูคิดว่าหนูเกิดความกังวลเวลานอนหนูรู้สึกไม่ชินหนูก็โทรหาแม่ เราก็อาจจะช่วยพูดช่วยกล่อมให้หนูจะได้นอนได้ช่วงกลางคืนเนาะเราก็แบบ คุยกัน108 <laughs> คุยให้เขารู้สึกว่าเขาโอเคแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเราไม่ไปถ่วงเอาความกังวลของเราเนี่ยไปถ่วงความรู้สึกของเขาให้มันเกิดความ เขาเรียกไงความเขวในความรู้สึกความกล้าของเขานะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่ยังไงอะ อยากจะมาแชร์ความรู้สึกให้เพื่อนๆ อยากจะมาแชร์ความรู้สึกให้เพื่อนๆได้ รับฟังกันเนาะโดยเฉพาะคุณแม่ที่มีลูกและลูกเพิ่งจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนครั้งแรกค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้สึกนี้ว่าคุณแม่บางท่านก็คงจะรู้สึกแบบนิวนะคะแต่ก็ เนี่ยค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์คิดว่า ยังไงอะ เป็นการระบายความอึดอัดมั้งสงสัย ระบายความรู้สึกว่าความกังวลไงเพราะตอนนี้นิวก็ยังอยู่ในช่วงที่มโนความรู้สึกความกังวลว่าลูกฉันจะเป็นยังไงจะไปนอนจะไปอาบน้ำจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไง อะไรอย่างเงี้ยนิวก็คิดไป108เนาะแต่ว่า ยังไงอะ อย่างที่บอกต่อหน้าน้ำเนนก็ไม่พูดค่ะเมื่อเช้านี้คุณเธอก็แพ็คกระเป๋าไปโรงเรียนเลยค่ะเพราะว่าแม่ของเพื่อนเขาเนี่ยจะมารับช่วง 3:30 น.นิวก็บอกกับน้ำรินว่าเดี๋ยวแม่จะไปหาตอนที่หนูเลิกเรียนแล้วแม่จะเอาโทรศัพท์ เพราะเขาต้องเอาโทรศัพท์กับ iPad ไปด้วยเผื่อมีอะไรเขาจะได้โทรจะได้เล่นเกมกับเพื่อนเขาเนาะ ก็เป็นข้ออ้างของนิวนะคะว่าเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้แต่คุณเธอแพ็คกระเป๋าทุกอย่างไปเรียบร้อยไปไว้ที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะคุณเธอแบบนิ่งมากแต่นิวก็บอกกับเขาว่าเดี๋ยวยังไงแม่ไปรออยู่ที่หน้าโรงเรียนที่จอดรถเดี๋ยวยังไงเราก็เจอกันอีกครั้งนึงแม่ก็โทรศัพท์ไปให้อะไรก็บอกเขาเนาะป๊าป๊าเขาก็จะไปด้วยซีเจเขาจะไปส่งลูกเขาด้วยเนาะเพื่อแบบให้กำลังใจว่าหนูทำได้หนูนอนบ้านเพื่อนได้หนูเก่งเนาะอะไรเงี้ย ส่วนพี่ธารากรบอกว่า มันจะเป็นวันที่ดีที่สุดที่พักจากเสียงน้ำรินภายในบ้าน <laughs> ยูนาธานล้อเล่นนะคะล้อเพื่อนล้อน้องเขานะคะว่าโอ๊ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า freedom มากเลยไม่ต้องได้ยินเสียงยูสฟีนอยู่ที่บ้านคือไม่ต้องได้ยินเสียงน้ำรินอยู่ที่บ้านเนี่ยคือนางก็ล้อเล่น น้องสาวนางเมื่อเช้านี้นะคะเนี่ยค่ะอย่างนิวจะต้องกลับไปทำงานแล้วเริ่มแล้ว อีก13นาที9โมงนิวก็9โมงเช้านิวก็จะเริ่มทำงานแล้วนี่แหละค่ะนิวก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้สึก สำหรับไง จะบอกว่าคุณแม่มือใหม่สำหรับการที่ ลูกเราจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนเนาะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับฟังกันเนาะเผื่อเพื่อนๆคุณแม่มีไอเดีย มีข้อแนะนำ แล้วหรือไม่ก็มี ประสบการณ์ที่จะแชร์ ความรู้สึกครั้งแรกที่ลูกเราไปนอนบ้านเพื่อน มาเขียนคอมเมนต์แล้วก็เล่าสู่ กันฟังเนาะให้นิวได้รับฟังเพื่อที่จะได้ชินในครั้งต่อไปนะว่าเราก็ไม่ใช่เป็นแม่คนเดียวที่แปลกที่มีความ แปลกที่กังวลที่ลูกจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนครั้งแรกเนาะ ซึ่งนิวคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องปกติหรืออาจจะไม่เป็นเรื่องปกติสำหรับคุณแม่บางกลุ่มเนาะนิวก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้สึกแล้วก็อยากให้เพื่อนๆ บรรดาคุณแม่ที่เริ่มจะมีประสบการณ์แบบนิว มาแชร์ให้พวกเรามาแชร์ให้นิวแล้วก็ให้เพื่อนๆที่มารับชมเนี่ยได้รับฟังเนาะ คลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระค่ะคือไม่ค่อยมีสาระอะไรเลยนะคะเพราะว่าเป็นคลิปที่แบบระบายความมโนกังวลที่ลูกสาวเราจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนครั้งแรกค่ะ ซึ่งมันก็เป็นการระบายครั้งหนึ่งนะเป็นการระบายอีกอย่างหนึ่งนะในการ เปิดกล้องมาแล้วก็ระบายออกมาเพราะว่านิวยังรู้สึกกังวลอยู่ค่ะว่าลูกฉันจะยังไง อาหารจะเป็นยังไง นางจะทานได้ไหมรสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาเป็นครอบครัวลูกครึ่ง สเปนกับเดนมาร์กนะคะไม่ใช่เป็นชาวสวีเดน มันก็เริ่มสร้างความกังวลให้นิวว่าลูกฉันจะทานได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบคิดมโนไป108ซึ่ง มันก็จับหาสาระไม่ได้แล้วค่ะแต่ก็อยากจะแชร์ให้บรรดาคุณแม่ได้รับฟังก็เผื่อคุณแม่มือใหม่มีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์มาแนะนำนิวบ้างนะคะ โอเคค่ะนิวต้อง9นาทีแล้วซึ่งเกือบจะ9นาทีเกือบจะ10นาทีที่นิวทำเปิดกล้องแล้วพูดมาเนี่ยมันยังหาจับสาระไม่ได้เลยเพราะว่า เป็น จะบอกว่าคลิปนี้เป็นทางออกของการ ระบาย ความกังวลที่เรามโนขึ้นมาเองนะคะด้วยความที่เรา รักลูกมากแล้วก็อยู่กับลูกตลอด24ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะไม่ถึง24ชั่วโมงก็คือตลอดถ้านับจากที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะก็อยู่กับเราตลอด โอเคค่ะยังไงก็ ขอกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่ลูกไปนอนค้างบ้านเพื่อนครั้งแรกนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตาม คลิป Wik Story ด้วยนะคะช่อง Wik Story ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะรักษาสุขภาพนะคะแฮปปี้ วันศุกร์กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ